ล่าจ๋าพูดถึง
อ่ะวันนี้มาร่วมเปิดตัว ใหม่
The Portrait Expert
ใช่ค่ะ ก็เป็นพรีเซนเตอร์ Oppo นะคะ วันนี้เปิดตัวค่ะ Oppo Reno แปด Series ห้าจี ค่ะ ให้คุณถ่ายภาพ Portrait สวยได้ในแชะเดียวค่ะ
ได้ลองแล้วหรือยัง
ได้ลองแล้วค่ะ
อืม
ทาง Oppo ส่งมาให้ลองที่บ้านชอบมาก คือมันมีหลายฟังก์ชันมากค่ะ
อืม
สามารถแบบปรับแต่งให้ละภาพเราดูสวยได้อย่างเป็นธรรมชาติด้วย แล้วก็สามารถเปลี่ยน background พื้นหลังให้เป็นไฟ bokeh ให้เราสวยโดดเด่นขึ้นมา
อืม
อย่าง
ได้
อ่า
Oppo เขาขึ้นชื่อเรื่องถ่ายภาพอยู่แล้วอย่างรุ่นนี้
ถ่ายภาพ
ใช่ค่ะ
มัน
อันนี้ก็คือความชัด
เทขึ้นไปอีก
ชัดที่สุดเนี่ยคือ หกสิบสี่ ล้านพิกเซลเลยค่ะ ฉะนั้นก็คืออื้อหือมันได้ทั้งเรื่องของความชัดเรื่องของความสวยงามด้วยค่ะ
ตอบโจทย์เราเลยไหมคะ
คือทุกวันนี้เราสื่อสารผ่านภาพถ่ายอยู่แล้ว เราถ่ายทุกอย่างที่แบบมันผ่านเข้ามาในชีวิตเรา
อ่าฮะ
ทั้งแบบจะสายคาเฟ่สายท่องเที่ยวหรืออะไรต่างๆอะค่ะ อืมเราสามารถใช้
คือใช้แทน
Oppo จบในเครื่องเดียวได้เลย
อ่า อ่ะฝากหน่อยค่ะ
โอเคฝากฝาก
ก็ฝากด้วยนะคะสำหรับ Oppo Reno แปด Series ห้าจี นะคะ ใครที่อยากถ่ายภาพได้สวยๆนะคะ มาลองใช้ Oppo ดูค่ะ
ปังมาก
พูดถึงกระแส
Congratulations ค่ะ
ยินดีค่ะนางเอก
congratulation นางเอก
สอง
นางเอก
สอง
ร้อย
สองร้อยล้าน
นางเอก
ร้อยล้าน
ค่ะ
จะทะลุสามแล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตั้งตั้งเป้าไว้ที่ห้าห้าหรือพันดีคะ
ไม่ได้ตั้งเลยค่ะ
อืม
แต่ว่าคือเหมือนแบบทีมทีมเขาก็ตั้งไว้เป็น
อ่า
step แหละที่จริงค่ะ
อืม
จ้ะ
แล้วเล่าเล่าถึงความลุ้นของเราได้ไหมคะแบบกับกับ
อืม
แต่ละวันว่า
ตัวเลข
ตัวเลข
จะยอดขึ้น
เออ
ในแต่ละวันมันออกมาทุกวันอ่ะเบลล่า
ยังไง อะไรอย่างเงี้ย
จะบอกว่าช่วงนี้ก็แบบใจตุ้มตุ้มต่อมต่อมนิดนึงสารภาพ
อืม
เพราะว่าก็ฝนตกน้ำท่วมเยอะเราก็เข้าใจได้ว่าคนอาจจะไม่สะดวกไปดูแต่ว่า
เออ อืม
อ่าช่วงนี้ก็เหมือนจะไม่ค่อยมีฝนแล้วนะคะ
อ่า
<laughs> ค่ะ ยังไงฝากเข้าโรงหนังด้วยนะ
ลุ้นทุกวันไหม
ก็ลุ้นอยู่เรื่อยๆค่ะ เพราะว่าก็จะมีทีมงานส่งยอดมาให้ดูทุกวัน
อัปเดต
จริงๆวันแรกหลังจากเข้าฉายวันแรกแล้วอีกวันหนึ่งเปิดมาห้าสิบ
ค่ะ
ห้าสิบล้าน
ล้านอะไรเงี้ยเบลเป็นความรู้สึกยังไง
ก็เซอร์ไพรส์มากค่ะคือเอาจริงๆยุคนี้ก็คาดเดายากด้วยอืมเพราะว่ามันมีแบบเรื่องแบบหลายๆเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ว่าคนยังให้การตอบรับที่ดีมากๆ ก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณทั้ง ห้าสิบ ล้านแรกแล้วก็ยอดต่อๆมาด้วยค่ะ
เหมือนมันเป็นหนังที่คนแบบเหมือนจูงมือเด็กจูงมือคุณตาคุณยายไปดูมันเป็น
อยากดูเออ
ทุกเพศทุกวัย
ภาพแบบน่ารัก
คือด้วยความที่ละครก็ดูได้ทั้งครอบครัวด้วยเด็กดูได้ไปถึงแบบผู้ใหญ่ผู้สูงอายุนะคะ ก็หนังก็เหมือนกันค่ะ ก็จะได้เห็นภาพที่น่ารักน่ารักแบบนี้ แล้วก็สามารถชวนกันไปได้ทั้งครอบครัวเลยค่ะ
มันมีคนใส่ชุดไทยอะไรอย่างเงี้ยไปดูด้วยเป็นยังไงบ้าง
ไปดู
ใช่ก็ชื่นใจค่ะ เพราะว่ามันก็เป็นคำตอบนะเหมือนแบบเออเขาอินแล้วเขาก็รักในหนังในละครของเรามากอย่างเงี้ย
มันมันทำให้ชุดไทยมันกลับมาแบบ fever ด้วยมั้ย
กลับมาด้วยไหมอ่ะ
ใช่ค่ะเอ่อด้วยตัวของเบลเองด้วยที่เป็นแม่เกสรแต่งตัวแบบเออมีความทันสมัยมีหมวกมีอะไรก็จะทำให้การแต่งตัวสนุกขึ้น
ดูล้ำดูล้ำอืม
ในโซเชียลคนก็
ด้วย
cover กันเยอะมาก
ใช
ค่
่
เป็นแม่เกสรกันเยอะใช่ไหม
ะ อืมก็ขอบคุณมากๆค่ะ
จริงๆตัวเบล
เหมือนเหมือนเป็นเหมือนเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะคนคนเออไอคอนของการใส่ชุดผ้าไทยไปแล้วเหมือนกัน
ไอคอน
ผ้าไทย
อ๋อก็ยินดีนะคะยินดีมากๆเลยค่ะก็อยากจะให้ทุกคนใส่กันเยอะๆแหละอืม
เห็นเบลบอกว่าตอนดูรอบสื่อมาแล้วแต่ก็คือ
ไป
จะไป
ชวน
ดูอีกไหม
ดูอีก
คุณแม่ไปดูอีกรอบนึงเพราะว่า
อ่า
ใช่ค่ะไปดูอีกรอบนึงเพราะว่ายอมขอยอมรับว่าแบบรอบสื่อยังโฟกัสไม่ได้
โอ้โห
<laughs> มันตื่นเต้นมันลุ้นเพราะว่าเราดูในฐานะคนทำงานแล้วก็จะดูแบบ
เออเออ อืมอืม
เออ
ซี จี เฮ้ยอันนี้เราถ่ายใน
ยังไง
อ่าจับผิดจับอ่า
กรีนอย่างเงี้ย
เหมือนนึกว่าตอนนั้นถ่ายยังไง
อืม ใช่ ซี จี สวย อุ้ยหน้าเรามุมนี้รอดปะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยมันจะดูเป็นแนวนั้นไปก็เลยต้องไปดูอีกรอบนึงแบบสงบสงบ
<laughs> อ่า
อ๋
อ่า
ค่ะ
อ
อืม
แม่
คุณแม่ดูสามรอบแล้วแล้วก็
อ๋อ
โอ้
ยืนยันว่าจะดูไปเรื่อยๆจนกว่าจะ
เหรอ
ค่ะ
ออกโรงค่ะ
คือไปดูกับใครคะแม่ชวนคนนู้นคนนี้ไปเรื่อย
อ๋อเหรอ
ใช่คุณแม่เขามีแขกเยอะมีญาติอย่างเงี้ยก็ว่าจะพาคุณยายไปดูด้วย
โอ้ ค่ะ
อ่
ค่ะ
คือคุณแม่ก็ไม่มี
า
limit เหมือนกัน
ตอนนี้เบลดูไปสองรอบแล้วก็ว่าจะดูอีกเพราะว่ายังเก็บรายละเอียดไม่หมด
สอง
เอ๊ะอีกกี่รอบถึงจะละเอียดครบอะคะ
อืม ถึงจะละเอียดพอ
จนกว่าจะออกจากโรง
โอ้ เก
เวลาเราดูหนังเรื่องนี้มันเป็นความรู้สึกยังไงเบล
๋
อืม
สำหรับเบลนะคะมันอิ่มอ่ะมันรู้สึกแบบมันมีหลายรสชาติด้วยมีทั้งเรื่องของความรักเรื่องการบูเรื่องราวประวัติศาสตร์อะไรต่างๆเบลรู้สึกว่ามันมีแบบทุกรสชาติแล้วก็ตอนเดินออกมามันมันมีมันยิ้มแล้วมันก็มีความสุขแบบไม่รู้ตัวเบลรู้สึกนะว่าถ้าใครที่แบบเออแบบเครียดๆหรืออะไรอย่างเงี้ยมาดูก็คลายเครียดได้
อืม
อย่างคนทำงานเองมันหงายหายเหนื่อยไหมพอเห็นตัวเลขเห็นกระแสตอบรับหรืออะไรเงี้ย
มวลมวลบุก
หายเหนื่อยค่ะความจริงก็คือหายเหนื่อยตั้งแต่ตั้งแต่วันแรกตั้งแต่แบบทุกคนที่มี feedback กลับมารวมถึงก็เห็นคลิปแบบคุณตาคุณยายจูงมือกันไปดูอะไรอย่างเงี้ยคือแบบชื่นใจรวมถึงเด็กๆที่เอาเงินออมแล้วก็พาคุณแม่เขาอะไปดูคือเราไม่คิดว่าแบบโหอะไรมันมันยิ่งใหญ่
เออ
มันจะขนาดนี้
ในใจเราอะก็ขอบคุณขอบคุณแฟนๆทุกคน
แบบ ฝีมือผลงานมัน ฝีมือผลงานมันประจักษ์อยู่แล้วแหละแต่ก่อนที่หนังจะเข้ามันมีแบบเสริมดวงอะไรอย่างงี้บ้างไหมแบบ
ไปมูอะไร
เออ
สายมูสาย
อย่างเงี้ยไหม
เออนิดนึงอะไร
มูนิดนึง
เพราะเราเรา
เอาให้
อย่างเงี้ย
ก็มูอยู่เหมือนกันนะ
เอาให้ถึงเป้าอ่ะมีไหม
เออให้มันอะไรอย่างเงี้ยมีบ้างไหมลูก
อืม
คืออ่าก็มีไปไหว้แหละเพราะว่า
อ่า
<laughs> คือด้วยความที่มีบุคคลในประวัติประวัติศาสตร์จริงแล้วก็มีแบบอ้างอิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แบบเหมือนไปขอขมาไปแบบอะไรนิดนึงว่าบางทีการแต่งตัวของเราอาจจะไม่ตรงกับยุคขนาดนั้น
บริษัท อืม อื ม อื
อ่
แบบ
ม
า
แต่ว่ามันเพื่อแบบเออ character อะไรประมาณ
อืม
อ่า
เนี้ยค่ะแต่ว่าไม่ได้ขอยอดไม่ได้อะไร
อ๋อ
อ่า
จริงๆเบลเชื่อเรื่องพวกนี้ประมาณไหนเรื่องมูเตลูเรื่องเออเรื่องอะไร
มูเตลูเรื่องไหว้เรื่องขออะไรเงี้ย
คือเบลอะมองว่ามันเป็นเรื่องราวหรือว่าเอ่อตัวละครที่เคยมีอยู่จริง
อืมอืม
อืม
ฉะนั้นเราก็คือแบบเหมือนเราคล้ายๆว่าเออเขาให้เกียรติแล้วก็
ทำความเคารพ อืมอืมอืม
แล้วก็บอกกล่าวอะไรประมาณเนี้ยแหละค่ะ
หลายที่ไหมคะ หลาย
หลาย
ก็
ที่ไหมคะที่
ไป
จุดไหม
ไปแบบ
ไปมาหลายที่ไหม
ก็หลายอยู่
หลายจุด
แนะนำสักที่ได้ไหมครับ เออ
<laughs> ก็หลักๆก็จะเป็นแบบเออเหมือนวัดที่สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อ๋อ
อันนี้คือไปเองส่วนตัว
ไปกับทางทีมค่ะทาง
ค่ะ
จี ดี เอช Broadcast
ไปไปที่ อยุธยาหรือว่ายังไง
เบลไม่ได้ไปอยุธยาค่ะแต่ว่าก็ไปตั้งแต่ตอนช่วงก่อนเปิดกล้องด้วย
ค่ะ อืม
เออไม่ใช่ว่า
ถึงขั้นต้องบนไหมอ่ะ
ค่ายจะมีโปรเออเออไม่
ไม่บนกลัว
ไม่บนนะไม่กลัว
บน
กลัว
เออ
เออเออเออ
ค่ะ
นึกว่าจะมีโปรเจกต์แคมเปญแก้บน
แกบน
<laughs> แต่ไม่รู้ว่าทางออฟฟิศเขาได้ขออะไรไว้หรือเปล่า
อ๋อ
อ่ะอย่างอย่างวันวันรอบสื่อเบลบอกว่าแบบต้องได้ร้อยล้านถ้าไม่งั้นขาดทุนแสดงว่าตอนนี้ได้ทุน
ค่ะ
ได้ทุนคืนแล้วนะ
คืนหรือยังคะ
เบลคิดว่านะแต่เบลไม่แน่ใจเพราะว่าเบลไม่รู้ว่าแบบทางทางทีมเขาใช้งบพีอาร์
ทุนไปเท่าไหร่
หรือว่าอะไรหลังจากนั้นเยอะแค่ไหน
อ่า
อืมอืม
ค่ะ
แต่ตอนนี้หนังก็กำลังจะเตรียมออกฉายในหลายๆประเทศ
อืม
สี่
ด้วยเบล
อืม
ประเทศ
มี plan กับตรงนี้ไหมคะหรือว่ายัง
ค่ะ
มีต้องไปเดินสายไหม
ไง อืม
ตอนนี้ยังไม่ได้มี plan ค่ะแต่ว่าคือถ้าถ้าแบบมีจัดหรืออะไรก็ยินดีค่ะ
พูดถึงฝากถึงแฟนๆต่างประเทศที่จะได้ดูอีกสี่ประเทศก่อนก่อน
ค่ะก็ฝาก International Fans ด้วยนะคะก็ฝากสนับสนุนบุพเพสันนิวาสสองด้วยค่ะ
เบลวางตัวเลขไหมคะว่าจะเป็นนางเอกกี่ร้อยล้าน
กี่ร้อยล้านกี่พันกี่พันดีคะ
จะไปสุดตรงไหนดี
ทุบสถิติ
อยากอยากสักเท่าไหร่อยากสักเท่าไหร่
อย่าคาดหวังเ
เอ
เอ
ลยเดี๋ยวผิดหวัง
อ
อ
เอาเป็นว่าเท่าไหร่เท่านั้นเราถือว่าการที่คนมาดูหนังแล้วมีความสุขได้รอยยิ้มกลับบ้านนั่นคือกำไร
เออ
เออ
อ่า
อะไร
ใครนะคะ
ค่าร้อยล้านขั้นต่ำ
ห้าร้อยล้านขั้นต่ำ
ไอบอกว่า
ไอไอพาลีไอพาลี
พาลิส
ก็ตามนั้นละกันอาย
เออ
โอเค
อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวขอถามละครนิดนึงวันก่อนไปสั่งพี่โป๊ปเรื่องอ่าพรหมลิขิตบอกว่า
ค่ะ
เออ
ฉากที่เข้าที่เข้ากับเบลยากที่สุดคือที่ต้องเล่นเป็นเขาเป็นลูกแล้วเบลเป็นแม่
เป็นแม่ เออเวลาเขาเขามองหน้าเราเป็นแม่ไม่ได้
เออเขาบอกว่าเขามองเราเป็นแม่ไม่ได้
ก็เราแบบ
เราสวย
อ่อนเยาว์หรือเปล่าแซวแซวไม่หรอกค่ะคือตอนที่จะต้องเล่นเป็นแม่ลูกกันจริงๆจะ
เออ
อืม
ต้องทำสมาธิเยอะมากด้วยความที่หนึ่งคือไม่เคยด้วย
อืมเขาเล่นเป็นคู่รักกัน
แล้วก็ ใช่ค่ะแล้วก็เราก็ไม่เคยแบบเหมือนต้องเล่นเป็นแม่ของคนที่อายุแบบรุ่นนี้อย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ เป็นแม่ โตแล้ว รุ่นนี้
อืม
แล้วบอกพี่โป๊ป
ใช้คำว่ารุ่น
เราก็คือ
บอกว่า
นี้
เหมือนก็ใส่ inner แหละอืมเชื่อไม่ต้องแบบไปคิดวอกแวกถึงแบบอุ๊ยพี่โป๊ปมาเล่นเป็นลูกฉันคือไม่คิดเลยเราแค่โฟกัสว่าแบบนี่คือพ่อฤทธิ์
อืม เออ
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 ของแม่การะเกดอย่าง
เขาบอกว่าเขาใช้
เออลูก
นี้
สมาธิกับฉากอะไรเงี้ยเยอะมาก
แม่
ค่ะพี่โป๊ปใช่ไหม
ๆเราด้วยไหมใช่
ด้วยค่ะพี่โป๊ปอะเห็นเลยว่าตั้งใจเป็นพิเศษเพราะว่าปกติก็จะมีแวะเล่นบ้างแต่ว่าพอต้องเล่นเป็นลูกเราจริงๆคือแบบตั้งใจ
เพราะเขาเครียดไง
แต่เขา
เขาเขาบอกว่า
คือเอาอย่างนี้ละกันคือกลัวแบบกลัวมันจะไม่สมจริงด้วยกลัวอารมณ์ไม่ได้ด้วยอยากให้คนที่ดูอ่ะไม่ได้รู้สึกว่าแบบโป๊ปเบลแต่ว่าก็เป็นแบบแม่การะเกดแล้วก็พ่อฤทธิ์
เออ เออ
เขา
ค่ะ
เขาก็แซวว่าอยาก
บอกว่าเขาขอเขาขอให้เบลแต่งหน้าแก่กว่าหน่อยได้ไหมแต่เราบอกว่าไม่ได้หนูต้องสวย
แต่งแก่หน่อย
เออ
ไม่จริงไม่ได้พูดไม่ได้ปีบอะไรเรื่องเรื่อง
เออ
makeup เลยก็คือตามแบบที่กองเขาจัดให้เลยค่ะ
เออ อ๋อ
แล้วเราต้องแบบอย่างอย่างเป็นแม่เราต้องแบบอายุมีอายุเบอร์ไหนอะคะในเรื่อง
อืม คือด้วยความที่เป็นแม่ยังสาวก็เลยเอ่อด้วยความที่
อืม
character ของเกสุรามก็เป็นคนแบบร่าเริงด้วยฉะนั้นก็คือมันจะไม่ได้โชว์ออกมาทางแบบ physical สักเท่าไหร่แต่ว่าการแต่งตัวก็จะเป็นแบบ คุณแม่มากขึ้น
อืม
ค่ะ
แล้วเรามองพี่โป๊ปเป็นลูกได้ไหมคะ
อ่า
ก็ถ้าในในในบทบาทในการทำงานก็ได้ค่ะ
อ่าลูกคนนี้ขี้อ้อนไหมคะ
เขาก็จะชอบชอบเล่นแบบแม่ครับแม่ครับ
โอ้
อย่ามาจับ
เออเออ
ค่ะ
เป็นดู ลูกโตเชียว
อืม ค่ะ
พี่เบลพี่เบล
ถามเรื่องประเด็นลีน่าจังนิดนึง
มัน นิดนึงเนาะมันมีประเด็นดราม่าขึ้นมา
เน็ตไอดอลรุ่นใหญ่
เน็ตเน็ตไอดอลรุ่นใหญ่
เขาพูดถึง
อธิบายให้น้องฟังก่อน
เขาพูดถึงเราเออ
เราเราได้เห็นข่าวบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยที่แบบ
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ติดตามเลยค่ะ
เราเห็นคลิปเราเห็นคลิปหรือยังเบล
ไม่ได้ติดตามเลยค่ะ
อธิบายให้น้องฟังก่อน
อ่ะ
ที่ที่เขาเราไลฟ์สดพูดถึงเรา
อ๋อ
ว่าแบบว่าเอ่อหนังบุพเพดังได้เพราะว่าเขาด่าเรา ถามมาตรงๆเลยแล้วกัน
เอาเป็นว่าขอบคุณคุณแม่ลีน่าที่นึกถึงแล้วกันนะคะ
เออ
ค่ะ
เออ
แล้วเขาจะบอกเขาบอกว่าทำไมถึงลืมเขาเขาด่าจนดังเลยนะว่าอย่างนั้นหนูคิดยังไงลูก
อ๋อ
เขาบอกขอบัตรสักใบก็ไม่ได้ให้เขาเลย
เออ อยากอยากดูหนังฟรีสักใบหนึ่งก็ยังดี
เดี๋ยวส่งบัตรให้ค่ะแม่
อ่า
ไม่ต้องห่วงค่ะเดี๋ยวส่งบัตรไปให้ค่ะ
เออ แต่ก็ไม่ซีเรียสเนาะที่เขาออกมา จ้วงเราขนาดนี้
ไม่ซีเรียสไม่
ขำ
เออเออ
ซีเรียสค่ะ
แสดงว่าส่วนตัวก็ยังไม่ได้เห็นคลิปนั้นหรือที่มันเป็นไวรัลอยู่
ไม่ได้เห็นค่ะ
เออเออเออ
ๆอืม
ว่าตอนนี้หนังก็สองร้อยล้านไปแล้วเนาะ
ค่ะ <laughs> ไม่เกี่ยวกับยอดหรอก
อ๋อ
จริงๆจริงๆเขาก็เป็นแฟนคลับท่านหนึ่งของเรา
ค่ะ
ใช่
โอ้ค่ะ
คอยติดตามเชียร์เราตลอดแต่ว่าเราอาจจะลืมบุญคุณเขาเขาบอกแบบ
เออ
โอ้
นี้
เขาพูดเขา
ยไม
เออ
พูดแบบนี้เขาว่าอย่างนั้นอืม
่ไม่ไม่ไม่เคยลืมบุญคุณใครที่สนับสนุนเลยหรือว่าแบบเป็นกำลังใจให้เราอะนะคะ
เออ
งั้นอยากจะบอกอะไรกับแม่
ขอบคุณมาก
แล้วฝากบอกไหมน้องน้องเบล
ๆเกรงเลยนะเนี่ย เดี๋ยวส่งบัตรให้ค่ะแม่
ออนออนแม่ซะหน่อยบอก
แม่ค่ะ
เออ
รักนะคะ
เออ
ขอให้แม่อวยพรให้ถึงห้าร้อย
ค่ะ แม่อวยพรให้เบลด้วยนะคะ
เออ
เออ
โอเคค่ะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
สองอันเนี้ย
เวลาต้อง
ดีมาก